สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามา unbox Battery Grip Canon R6 กันนะครับ เป็นของ Third Party นะครับ อันนี้ผมสั่งมาจากจีน รวมของอย่างอื่นด้วยนะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับ ประมาณสัก สองพัน กว่าๆนะครับ รวมคนลดอะไรเรียบร้อยนะครับ อ่า นะครับ ก็ที่สั่งของอย่างอื่นมาด้วย เพราะว่าพอมันมีของอย่างอื่นมาด้วยนะ ของมันจะถูกลงนะ อ่า อันนี้ก็เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยนะครับ แกะกล่องกันเลย ปึ๊บ อ่า แรกนี่เป็นของที่ผมสั่งมาเพิ่มเติมนะครับ นี่ Battery grip อันนี้พระเอกของเรา ปึ๊บ แล้วก็มีผ้าผ้านี้ มันเป็นผ้าเช็ดเลนส์นี่แหละ แต่เอามาเพราะว่านั่นแหละเหมือนแถมฟรีนะ เหมือนแถมฟรีมากับพวกนี้นะครับ ซื้อของเกิน สี่ ชิ้นมันจะได้ราคาลดลงไปนะครับ อันนี้คือพระเอกของเรานะครับ Battery grip มาอย่างนี้เลยนะครับ Canon R ห้า R หก R ห้า C Bgr สิบ นะครับ เป็น Third Party นะ ไม่ได้มียี่ห้อโดยตรงนะ แค่ Battery grip เลยนะครับ ลองมาแกะกล่องดูกัน ว่าข้างในจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อ่า ข้างในปุ๊บ เปิดมาครับ โอ้ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะ โอเค มีคู่มือของมัน Battery grip อ่า นะครับ ก็คู่มือค่อนข้างละเอียดหลากหลายนะ มีตัวเก็บฝาให้ด้วย โอเค ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมว่ามันดูไม่ยากมากนะครับ แล้วก็เป็นตัวของเขาเลยนะครับ นี่ครับ พระเอกของเราในวันนี้นะครับ ห่อเป็น bubble อย่างนี้มานะครับ ธรรมดาธรรมดานะ ราคาไม่แพงมากนะตัวนี้นะ ซื้อของแท้มันน่าจะหลักหมื่นนะ อันนี้หลัก สองพัน กว่าบาทนะครับ อ่า นี่นะครับ ข้างในห่อมาอย่างนี้เลย ข้างในกล่องนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ แกะออกมานะครับ ก็ดูสวยงามดีนะ เฮ้ย เบา เบากว่าของ เก้าสิบ ดี ของ เก้าสิบ ดี ที่ผมใช้มามันหนักกว่านี้ อันนี้เบา เบาหวิวเลยนะ เบากว่านะ แล้วก็ผิวสัมผัส อันนี้ก็เป็นพลาสติก ตรงนี้ก็จะเป็นแบบดังกึกๆพลาสติกตรงนี้นะ มี on off ตรงนี้ด้วย นี่ครับ มีชาร์จในตัวได้ด้วยนะ ล็อกได้ด้วย แล้วก็ตรงนี้เป็นจอยสติ๊ก โอ้ จอยสติ๊กนี่นิ่ม นิ่มมากเลย แหววเลยนะ <laughs> โอเค นี่นะครับ อันนี้ข้าง ข้างล่างนี่ มีซองกันชื้นมาข้างในด้วยนะ เก็บก่อนนะ ซองกันชื้น แล้วก็มีตัวล็อกตรงนี้มาให้ด้วย เฮ้ย มันต่างจากของ เก้าสิบ ดี ที่ผมมีนะ เบากว่าด้วย โอเค เดี๋ยวลองเอามาใส่กันเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวลองมาใช้งานดูนะครับว่ามันใช้งานได้จริงไหมนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปเอากล้องมาลองก่อนครับ อันนี้นะครับ เป็น Canon R หก โอเค มา ลองแกะ มาลองใส่กันดูนะครับ ตรงนี้นี่มันจะมีรูเสียบตรงนี้ ให้ปลดออกมา ปึ๊บ โอเค ปลดปึ๊บ นะครับ อย่างนี้นะ แล้วก็ไอตัวกริปตรงนี้เนี่ย ถอดข้างบนนี้ออกนะครับ ดูง่ายดีนะ แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บ อ๋อ เสียบเข้าไปอย่างนี้ได้เลยเหรอ อ๋อ ไม่ต้อง ไม่ต้องคลิกอะไรเลย ก็คือแบบไอ้นี่ไปปุ๊บ โอ้ แกะ แกะ แกะกับถอดง่ายมากนะตรงนี้นะ ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ ให้ดังกึก อ่า ปึ๊บ กึก อย่างนี้ปุ๊บ จบแล้วนะครับ ถอด Battery นี้ออก ปึ๊บ นี่นะ เป็นแบตเทียบนะ ของ เค เอ็น เอฟ นะของผมนะ ก้อนละ เจ็ดแปดร้อย กว่าบาทนะครับ ใช้งานได้เหมือนกันนะ โอเค แล้วนี้ อ่า มันมีตรงนี้ด้วย ถอดออก นี่นะครับ มีรูนี้ถอดออก มันจะต้องถอดออกสองอัน อ่า โอเค เป็นตัวเชื่อมนะครับ ฟังก์ชันเพิ่มนะ โอเค นี่ก็ลองดูนะครับ ใส่เข้าไป ปึ๊บ ใส่เข้าไปปึ๊บ แล้วก็หมุนล็อกเอา ปึ๊บ ใส่ให้แน่นเข้ามาหน่อยปึ๊บ แล้วก็หมุนล็อก ปึ๊บ โอเค โอ้โห ข้างกล้อง กล้องมันจะหนัก ดูหนักข้างบนเลยนะ ใส่ Battery ไปสองก้อนน่าจะพอๆกัน คือ Battery grip ตัวนี้ผมบอกตรงว่ามัน มันเบากว่าไอตัว เก้าสิบ ดี ตัวเทียบนะ เบากว่า เพราะว่าก่อนที่ผมจะมาแกะตัวนี้ผมไปจับ เก้าสิบ ดี มาอยู่ มันจะรู้สึกหนักกว่านี้ เอ้ย นี่มัน มันเบากว่านะ พลาสติกก็ตามราคานะครับ พลาสติกนี่ตามราคาเลย ไม่ได้ดูแบบแข็งแรงมาก มันเนื้อมันคนละเนื้อกันเลยนะ ส่วน texture ตรงหนังนี่ ตรงนี้มีหนังปุดๆขึ้นมาไม่รู้ว่าคืออะไร ก็ไม่ได้ดูแย่นะ ตรงพลาสติกรู้สึกแปลกๆมานิดนึง ก็เป็นพลาสติกตามราคานะ มันคนละ มันคนละวัสดุกันนะ ถ้าของแท้มันก็จะเป็นวัสดุเดียวกันนะครับ ไอ้ตรง grip ตรง ไอ้ตรงจอยสติ๊กนี่ความแน่นนี่คนละเรื่องเลย ตัวนี้จะดูแบบลื่นๆหน่อย แต่เดี๋ยวค่อยมาลอง เอ เอฟ on ปุ่มวาง position ค่อนข้างโอเค ตรงนี้ปุ๊บ มีปุ่ม เอ็ม เอฟ เอ็น ตรงนี้ด้วย อ่าเดี๋ยวต้องลองมาใช้ดูนะ ตรงนี้มีที่สายห้อยนะครับ แล้วก็มีหนึ่งส่วนสี่อย่างนี้ ต่อข้างล่างได้นะ อ่า แล้วก็ตัวเทียบนะ เท่าที่ผมไปดูข้อมูลมาเนี่ย มันจะไม่ได้ weather seal กันน้ำกันฝุ่นนะครับ มันจะไม่มียางพวกกันละอองฝุ่นข้างล่างนี้นะ เออ แต่เทียบเรื่องราคาแล้วเนี่ย ราคามันถูกกว่าประมาณสักเกือบสี่เท่าได้นะ แล้วใครที่อยากจะได้ Battery นานๆก็ ตัวนี้เป็นตัวทางเลือกหนึ่งที่แนะนำนะครับ อ่า ทีนี้ลองใส่แบตปุ๊บ อ่า ลองใส่ ใส่ทางนี้ใช่ไหม อืม ปึ๊บ แล้ว อ๋อ ถ้าจะถอดออก คือกดลงไปครับ แล้วก็กดถอดออกปุ๊บก็อย่างนี้ปุ๊บ ปลดมันออกมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวขอลองใส่สองก้อนเลยแล้วเดี๋ยวเช็คในตัวกล้องนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่าครับ นี่คือใส่ลงไป คือตัวขั้วแบตตรงนี้มันอยู่นี่ นี่ตัวขั้วอย่างนี้นะ ใส่ไปแถบนี้ พอจะถอด เออ ง่าย อันนี้ง่ายนะ ผมว่าตัวใหม่ๆทำออกมาง่ายนะครับ ราคาไม่แพงมากด้วยนะ แล้วก็มันไม่ได้เป็นทางเรียบอะ มันจะสูงแล้วก็ต่ำลงไป ใส่แบตได้สองก้อนนะ R6 นี่โคตรกิน Battery ผมบอกเลย <laughs> ใช้สองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงเนี่ยแบตหมดแล้วนะ อันนี้น่าจะหายห่วงไหมเอ้ย ไฟติดนะ เมื่อกี้เห็นไฟมันแบบๆขึ้นมาเนี่ย เห็นไหม ไฟแบบๆขึ้นมาแปลว่า มันติดนะครับ มา เดี๋ยวลองเปิดเครื่องกันดู อ๋อ นี่ครับ ติดครับ ใช้งานได้ อันนี้คือกดปุ่มนี้นะ ใช้งานได้ตามปกตินะ เข้าไปที่เมนูครับ ไปลองเช็ค ข้อมูล Battery นะ อ่า นี่นะครับ มีสองก้อนนะครับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ทั้งคู่ แปลว่า Battery grip อันนี้ แบตเข้าใช้งานได้ตามปกตินะครับ เฮ้ย มัน มันไม่ได้หนักอย่างที่ผมคิด มันเบากว่าที่คิด แต่ว่าที่มันเบาเพราะเลนส์มันเล็กด้วย ใส่เลนส์ตัวใหญ่ก็น่าจะ หนักลงไปอีกนะ แต่จริง balance น่าจะดีขึ้นนะ ใช้ได้ในบางงานที่ต้องการการถ่ายแนวตั้งอย่างนี้ อันนี้ถ้าเกิดใครจะมาใช้ปุ่มเนี้ย อยากจะเช็คเนี่ยต้อง on นี้ก่อน ลอง on ดูอะ โอเค on ปุ๊บเป็นไง F on ติด ชัตเตอร์ครึ่ง ติด ติด อ่า โอเค ปุ่มตรงนี้อ่ะ ปึ๊บ ไอ เอส โอ ตรงนี้ อ่ะ ปุ่มเซต ลองถ่ายกดถ่ายรัวดูอ่ะ เป็นไง F on ปึ๊บ อ่า โอเค ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ต่อมาลองจอยสติ๊ก อืม จอยสติ๊ก อ่า จอยสติ๊กจะใช้ยากนิดนึง จอยสติ๊กมันไม่ได้เป็นไปตามที่ผมหวังเอาไว้ แต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหานะ จอยสติ๊กไอ้ตัวเนี้ยคือแบบเวลามันจะเลื่อนลงซ้ายแบบเฉียงอะไรพวกเนี้ย มันง่ายเลยเวลาตอนที่ผมถ่ายรูปมันง่ายมากนะ เวลาเลือกจุดโฟกัสอะแบบไม่ต้องเอามือไปนั่งแตะอะ ไอ้นี่คือ พอมันจะเลื่อนลงเฉียงเนี่ย เนี่ยมันจะเลื่อนลงเฉียง พอผมจะให้มันลงเฉียงเนี่ย มันไม่ได้ คือมันจะเหมือนแบบเป็นทิศทางเดียวไปก่อน ถ้าเฉียงก็คือเฉียงไปเลย อ่า โอเค พอเข้าใจแล้วนะ แต่ว่ากด ทีนึงปุ๊บ จุดโฟกัสอยู่ตรงกลางเหมือนเดิม F on ใช้งานได้ ปุ่มไอ้นี่ปุ๊บ โอเค Speed Shutter ใช้งานได้ ปุ่มนี้ ชดเชยแสง อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้มันคือ ไอ เอส โอ มันคือตรงนี้ ใช่ไหม ไอ เอส โอ ใช้งานได้นะครับ ซูม ใช้งานได้ ไอ้ตรงนี้ปุ่มอะไรนะ อ๋อ ตรงนี้ปุ่มชดเชยแสง ใช่ไหม มันคือปุ่มเดียวกันไหม เอา ไอ เอส โอ ผม fix ไว้อยู่ ผมลองปรับ ไอ เอส โอ Auto ปึ๊บ กดตัวนี้ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ชดเชยแสงขึ้นนะครับ โอเค ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้หมดเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวลองมาเสียบชาร์จแบตดูว่าใช้งานได้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปเอาที่ชาร์จมาก่อนนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูการชาร์จแบตผ่าน power bank กันบ้างนะครับ power bank ที่ผมใช้เนี่ยเป็น Eloop อี ยี่สิบเก้า ตัวนี้ ตัวนี้เป็น power bank ที่คุ้มมากนะ เป็น พี ดี นะครับ แล้วก็ใช้ชาร์จกับมือถือก็ได้ ใช้ชาร์จกล้องก็ได้ได้ ยี่สิบ วัตต์นะ ตัวนี้ดีมาก ใครที่เป็นช่างภาพผมแนะนำให้ซื้อตัวนี้มาใช้นะ ค่อนข้างดีนะครับ โอเค มาผมแกะตัวนี้นะครับ ปกติ r6 มันชาร์จผ่านตัวนี้ได้ ถ้าเกิดเสียบไปแล้วไฟขึ้น แปลว่ามันใช้งานได้นะ โอเค เสียบไปปกติไฟจะขึ้นตรงนี้ สีเหลือง อ่า นี่นะครับ ไฟขึ้นแล้วนะครับ แปลว่าใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะครับ โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ถือว่าผ่านนะตัวนี้นะ ซื้อมาราคาไม่แพงเลยนะครับ ตัวนี้ ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ใครใช้ R ห้า R หก R ห้า C แล้ว R หก Mark ทู ผมว่าใช้ด้วยกันได้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรก็ลองทักไปถามทางร้านนะว่าใช้ด้วยกันได้ไหมแต่ผมคาดว่าน่าจะได้นะ เพราะว่ามัน body เดียวกันนะครับ โอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Battery Grip Third Party ของ R ห้า R หก นะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่แนะนำนะพอใส่แล้วกล้องดูตัวโปรขึ้นไปเลยนะ อันนี้ผมซื้อมาเพราะว่าผมต้องการการถ่ายแนวตั้งเวลาไปถ่าย action อะไรพวกนี้มันง่ายกว่า ดีกว่าแบบผมมานั่งจับอย่างเงี้ย แล้วขึ้น monopod มันถ่ายลำบาก ถ้าถ่ายอย่างงี้ปุ๊บก็ง่ายกว่านะครับ แล้วก็ Battery R หก เนี่ย ผมบอกตรงเลยว่าใช้ ดี เอส แอล อาร์ มาแล้วมาใช้ตัวนี้มันกินแบตพอสมควรเลย คือเปลี่ยนแบตบ่อยกว่า ดี เอส แอล อาร์ แบบรู้สึกได้เลยนะ ไอ้นี่ก็พอใส่เข้าไปแล้วก็จับได้ถนัดมากยิ่งขึ้นด้วยแต่ว่าต้องแลกกันนะตัวมันใหญ่ขึ้น อันนี้ก็ลองไปพิจารณาเอาดูนะครับ ถ้าเกิดอยากไปถ่ายงานชิวๆก็ถอด Battery grip ออก แล้วก็ใช้เป็น R หก ปกติไปถ่ายได้ไปถ่ายเที่ยวอะไรพวกนี้ไม่ต้องใส่หรอกนะครับ อันนี้เอาไปใช้ถ่ายงานนะครับ ใช้ถ่ายแนวตั้งอะไรพวกนี้นะ ใช้ได้ทุกฟังก์ชันนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะสำหรับ Unbox เจ้า Battery grip ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ลิงก์สั่งซื้อทางด้านล่างคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดผมแนะนำให้ซื้อที่ตัวที่ผมแนะนำเนี่ยแนะนำให้ซื้อพวกนี้ไปด้วยนะ ผ้าตัวนี้นะครับ ตัวละประมาณสิบแปด บาทนะครับ ซื้อไปแล้วเนี่ยมันจะซื้อ grip ได้ถูกลงมาอีกนิดนึงนะครับ ดีกว่าซื้อ grip ตัวนี้เพียวๆนะ มันจะถูกลงมา สองถึงสามเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้นะครับ สองพัน กว่าบาท สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ก็หลายตังค์นะ อ่าก็ลองไปดูกันนะครับ คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ